สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำ ก้อยเห็ด3อย่างค่ะเพื่อนๆ เราจะไม่ทำเป็น ยำนะคะ เราจะทำเป็นก้อยนะคะ ใส่ข้าวคั่วหอมๆนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีนะคะเห็ดหูหนูขาว เห็ดหูหนูดำนะคะ แล้วก็เห็ดเข็มค่ะ อันนี้เราลวกสุกแล้วนะคะ เราก็จะมีแจม ไส้กรอกหนังกรอบนะคะ เข้ามาเรื่อยๆนะคะ เราก็จะใส่ การใส่ทำก้อยก็คือสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือข้าวคั่วนะคะ เพื่อนๆจ๋า ใส่ข้าวคั่วหอมๆอย่างนี้เลยค่ะ ข้าวคั่วเราก็คั่วเองนะคะ เพื่อนๆกลิ่นก็จะหอมนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่น้ำปลาร้า ของหม่ำนะคะ1ทัพพีค่ะเพื่อนๆจ๋า แล้วก็จะใส่น้ำปลาร้า ไหมนะคะ
มันก็อันเดียวกันไม่ใช่หรอ
คนละแบรนด์ค่ะ ความลงตัวก็จะกลมกล่อมพอดีนะคะ
รสชาติอันเดียวกันใช่ไหม
คนละอย่างกันลูก ต่อไป เราก็จะใส่ผงชูรสนะคะเพื่อนๆจ๋า ใส่หลายอร่อยหลายนะคะเพื่อนๆ
ใส่หลายแซ่บหลายไม่ใช่เหรอ
ใส่หลายแซ่บหลายค่ะ
ใส่หลายแซ่บหลายเด้อ ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่า
เราก็จะใส่ พริกนะคะพริกชี้ฟ้าซอยนะคะ แล้วก็หอมหัวใหญ่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นขึ้นช่ายนะคะ หรือต้นตั้งโอนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ชีหอมนะคะ ต้นหอมนะคะ เราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะคะ การที่เราทำก้อยเห็ดนะคะ การหั่นผักของเราก็จะเป็น ชิ้นเล็กๆนะคะ เหมือนเราทำก้อยทำลาบ ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆจ๋า เราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันอย่างนี้ค่ะ สุดท้ายนะคะ เราก็จะมาบีบน้ำมะนาวนะคะ มะนาวนี้เรา ใส่2ลูกเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า บีบมะนาวสดอย่างนี้เลยนะคะ บีบไปเลยจ้า2ลูกนะคะ เพราะว่ามะนาวลูกเล็กนะคะ เพื่อนๆจ๋า เราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันค่ะ รสชาติจะออกมาเป็นยังไงนะคะ เราจะไม่เติมน้ำปลานะคะเพื่อนๆ เราจะเค็มนัวๆน้ำปลาร้าไปเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาชิมกันค่ะเพื่อนๆ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ ขอใส่นัวน้ำปลาร้าอีกนะคะเพื่อนๆจ๋า ขอใส่อีกหนึ่งทัพพีจ้า <laughs> นัวๆเลยค่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า ยำกะละมังใหญ่ๆเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ มาทานยำเห็ดใส่น้ำปลาร้าหรือว่าก้อยเห็ด3อย่างของเรานั่นเองนะคะ เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ